สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ วันนี้พา FC มาดูครับ Npr ครับ ตัวนี้เครื่อง110นะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับช่วงล่างนี่ F หน้าหลังเลยครับ ตัวนี้เครื่องแน่นอยู่ครับเกียร์ดีเครื่องแน่น คันซีพอใช้ได้ คันนี้130,000ต่อรองนะครับ130,000ต่อรองครับ วันนี้มีลูกค้ามาดูแล้วครับ จะจบหรือเปล่าครับดูครับติดตามกันครับ ภายในครับ คันนี้เฟืองช้านะครับ เฟืองช้าครับแรงครับแรง ลองเองมาแล้วครับ ราคานี่ใช้ได้เลยนะครับ 130,000ครับ หน้าหกน็อตนะครับ F หลัง F หน้า F หลัง โอ้โหลูกค้ามาลองครับ เหยียบเต็มที่เลยครับ ลองเลย ดูครับ เพื่อนๆว่าไงครับท่านผู้ชมว่าไงครับ130,000ต่อรองครับ โอ้โห ดูครับพื้นเหล็ก แรงคันนี้แรงเฟืองช้าอยู่
70 นี่พันหนึ่ง แมคโครเล็กอะ70ครับ70นี่ก็ห้องรถไปกิ๊กเลย อยากได้ไหม ผมขายถูกๆเลย รถสวยเลยนี่ดูเอาเนี่ย ให้ดูก่อน คือผมเอาให้เลย
แบตก็ยังใหม่อยู่นะครับ
ผมมาให้เลย
ไม้ข้างล่างก็ยังใหม่อยู่นะครับ
เอาไป
ยังสวยอยู่
ถูกด้วยผมซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้คันนี้ซื้อมา250,000นะ ผมขาย201,000เอาไปเลย เอามาไหมเอามาจอด เอาไปเลย มาเอาเลยเพราะว่ามันใหญ่กว่า60
โอ้ไม่มีเลยสิ
เฟืองรถนั่นเลยเนี่ยเฟืองทำรถดำได้เลยครับเฟือง
โอ้ตรงจะไม่มีด้วยเลย ตัวร่างใหญ่
สำคัญบ่เป็น
โอ้ภาษีขาด62
สำคัญห้อง จำอีเขียวนะครับแม่น สำคัญบ่
อันนี้คันเร่งมันฝืดมัน ไก่ตัวเหยียบมันรวมด้วยแล้วสายฝืด มันที่เด็ดพวกกาบเนี่ยพวกไม้อะไรใหม่ ไม้ข้างล่าง
พยายามบ่อะไรนะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้เปลี่ยน
รถไม่ค่อยได้ใช้คันนี้
ยามมัน
แต่ของนี้นะไม่ค่อยได้ใช้
เราไปดู
สวยเลยเครื่อง ประหยัดท้อง รถด้านบึกทั้งคัน
อันนี้รถไฟเล็กหรออันนี้เขาหาแบบติดคอหมอ
นี่พอดีเลย
ไม่รถติดคอหม้อ
ถูกดาวด้วย ก็มันเท่ากันกับ60รถเล็กอะ
ท่านห้องเลยเขาบอกว่า
ฮะ
ที่ผมจะ
อันไหน
ท่านห้องเลย
ไว้ของเรามันใหญ่โคตร
ว่าท่านโด
กันนี่ไงเราให้แกเนี่ยแหม70เป็นไรพี่มักวะ
เรื่องของท่านแล้วท่านว่าแล้วท่านว่าท่าน
เนี่ยไม้เปลี่ยนใหม่
นั่น
ไม้
อ่ะดูเอาครับ
ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรคือจอดนานๆให้มันขับมาจอด2 คืนเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย
เอา หลุดไปเลย ให้กูตัดสินใจเลยเครียด เย็นหมดวะ
โอ้ยขับ รถเล็กด้วยเนาะ ปีนมาจากรถเลยหาช่วง
นะดูแถบนี้บ้าง
แล่นเร็วอีหลีผู้น้ำหนัก
ไอ้ข้างหลังก็จี้ตูดนะ
ผู้น้ำหนักแล่นเร็วอีหลีว่ะ
ไอ้ข้างหลังก็จี้ตูดไม่มองกระจกไปก็จี้ตูดเลยเนี่ย
ท่านตาบ่ค่อยดีเลยจอยแล่นรถอย่างบ่ทัน
ไม่เสียเครื่องมันแน่นนี่อยู่เครื่องน้องเขาไม่ได้ใช้งานพอดีเขามีแบบ รถหกล้อเนี่ย แล้วก็เขาก็จอดตรงนี้ไว้ เออนี่รถเขาเนี่ย
ไม่ได้กลัวคนอื่นเสียโอกาส
เออบอก
โอกาสแบบนี้มีใครกลัวหลังผมมา
ดูเอาครับดูเอา
บอกได้ผมซื้อเลย
ครับนั่นแหละครับได้ซื้อแล้วผม
เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม
ซื้อเลยจริงๆคือผมมานี่คือจบแน่นอน
สนใจติดต่อเลยนะครับ
ถ้า เป็นร้านนี้ผมบอกเลย ผมซื้อง่ายได้ถามพี่น้องเลยนะ
ติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
แล้วผมไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บอะไรให้เลยที่
ครับ